ญาเพือเป็นภาษาเยอแปลว่าญาพ่อหรือผีมเหสักเป็นพิธีกรรมที่เคารพยำเกรงของชนเผ่าเยอและลาวแถบลุ่มน้ำมูลและน้ำเสียวในอำเภอราศีสไลยศิลาลาดบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดสุรินทร์ พิธีแซงญาเพือหรือลงยาพ่อเป็นพิธีกรรมบวงสรวงบอกกล่าวภูมิบ้านหรือมเหสักหลักเมืองผีปู่ตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีหน้าที่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาภูมิสถานบ้านเมืองซึ่งจะจัดขึ้นปีละสองครั้งคือวันพุธแรกของเดือนห้าก่อนฤดูทำนาและวันพุธแรกหลังวันออกพรรษาก่อนฤดูเก็บเกี่ยวและในกรณีพิเศษคือก่อนจะนำเรือยาวลงน้ำเพื่อแข่งขันประจำปีจะมีการนิมนต์แม่ย่านางและญาพ่อองค์อื่นมารับเครื่องบวงสรวงและสร้างความอบอุ่นขวัญกำลังใจแก่ฝีพายเรืออีกด้วย สังหรือสไนเป็นดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีกรรมญาพ่อเพราะชาวเยอเชื่อว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างเทพกับมนุษย์หากเป่าสไนครั้งใดในพิธีอย่างใดอย่างหนึ่งเทพเทวดาก็จะมาอภิบาลประทานพรให้เกิดความสวัสดีมีชัยพิธีแซงญาเพือจึงขาดสไนไม่ได้ ญาพ่อเป็นพิธีบำบัดโรคอีกอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วแต่ยังไม่หายหรือหายแล้วแต่ยังมีอาการทางจิตคือวิตกกังวลกระสับกระส่ายเลื่อนลอยอยู่หรือเรียกว่าขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจึงได้พึ่งพาพิธีแซงญาเพือโดยมีครูบาญาพ่อจำและคณะคนเทียมญาพ่อเป็นผู้ประกอบพิธี เมื่อผู้ป่วยได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไม่หายก็จะไปดูดวงกับหมอดูที่น่าเชื่อถือเมื่อทราบว่าองค์ญาพ่อจะมาอยู่ด้วยจึงได้ตระเตรียมขันดอกไม้เครื่องเส้นต่างๆไปหาครูบาญาพ่อผู้เป็นใหญ่ของญาพ่อองค์อื่นๆที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
เอานี่เด้อคือโปเอ้ยจะมอบเจ้ามอบกวนอ่อนเด้
เด้อ เออ เออเจ้าวันคุณโปรักสมรักษาดิบันไดเจ้า
อฮะเด้กวนคือโปรักชมรักษาอ่อน
เมื่อไถ่ถามกันแล้วจ้ำจะเป็นผู้นิมนต์องค์ญาพ่อมาประทับร่างครูบาและเล่าอาการป่วยให้ญาพ่อฟังและตกลงหาข้อแก้ไขต่อไป จำและครูบารวมทั้งนางเทียมคนอื่นๆตระเตรียมเครื่องคายสักการะอันประกอบไปด้วยขันห้าขันแปดเงินหมากนิมนต์หมากพลูเหล้าน้ำหวาน เพื่อที่ญาพ่อจะได้ประกอบพิธีขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีและเรียกญาพ่อที่จะมาประทับคนป่วยมาเพื่อถามชื่อและทดสอบเสี่ยงทายความแน่ชัดว่าใช่ญาพ่อจริงตามที่พูดไว้หรือไม่ เมื่อเสียงวงดนตรีสไนดังขึ้นครูบาและญาพ่อคนอื่นๆก็ได้นำปลายดาบเสียบกับข้าวเหนียวแล้วร่ายรำเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีให้มากับคำข้าวแล้วทิ้งลงกระทงหน้าวัวแล้วนำกระทงไปปล่อยที่นอกบ้านของครูบา เมื่อควดและส่งธงเสร็จเสมือนว่าร่างผู้ป่วยบริสุทธิ์แล้วก็จะนิมนต์ญาพ่อองค์ใหม่มาประทับร่างคนป่วยโดยเริ่มจากจำยกขันดอกไม้ให้ผู้ป่วยแล้วขอขมาพ่อแม่จากนั้นก็กราบครูบาญาพ่อจึงนิมนต์ญาพ่อมาประทับร่างของตน เมื่อญาพ่อประทับร่างคนป่วยอาการซึมเศร้าก็เริ่มหายไปจากนั้นครูบาก็เริ่มทดสอบญาพ่อองค์ใหม่โดยการถามชื่อชื่อเมืองพ่อแม่และเสี่ยงทายขัน เมื่อผ่านการทดสอบญาพ่อทุกองค์ก็ร่วมฟ้อนรำร่วมกันอย่างสนุกสนานประหนึ่งว่าฉลองรับขวัญญาพ่อองค์ใหม่ เมื่อได้รับการยอมรับจากคณะญาพ่อทุกองค์แล้วก็จะมอบคายครอบครูเพื่อเป็นศิษย์เป็นอันเสร็จพิธีแซงญาเพือ